การหาระยะเวลาในการสุกของไข่ โดยทฤษฎีของ ดอกเตอร์ชาลส์ วิลเลียม ดอกเตอร์ชาลส์ วิลเลียม ได้คิดค้นทฤษฎีนี้ขึ้นมาในปี คศหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด จะเป็นการหาระยะเวลาในการสุกของไข่ต้ม โดยที่จะขึ้นอยู่กับตัวแปรต่างๆ ดังนี้ โดยทฤษฎีนี้จะถูกกำหนดจากสมการจากภาพดังกล่าว โดยที่ M คือมวลของไข่ T egg คืออุณหภูมิที่เริ่มต้นของไข่ T water คืออุณหภูมิของน้ำที่ใช้ต้มไข่ T yolk คืออุณหภูมิของไข่แดง
จากสมการการต้มไข่ เราจะพิจารณาว่าให้ไข่มีลักษณะเป็นวัตถุทรงกลม โดยกำหนดให้ตัวแปร C เล็ก คือความจุความร้อนจำเพาะ โรคือความหนาแน่น K คือค่าการนำความร้อน A คือรัศมีของไข่ที่รวมกับเปลือก โดยกำหนดให้คงที่เท่ากันทุกเส้น และยังกำหนดอีกว่าให้อุณหภูมิเริ่มต้นคือ T egg หลังจากนั้นเราจะทำการต้มไข่โดยการจุ่มไข่ลงไปในน้ำที่ T เท่ากับศูนย์ค่ะ โดยณขณะนั้นนะคะ อุณหภูมิของเปลือกไข่จะมีค่าคงที่เท่ากับอุณหภูมิของน้ำค่ะ The thermal diffusion equation เราจะกำหนดให้รัศมีของ R น้อยกว่ารัศมีของ A โดยที่ความหนาของเปลือกไข่คือ del R ส่วน del R ใหญ่คือสภาพต้านทานความร้อน และความจุความร้อนคือ del C ค่ะ โดยที่เรากำหนดให้ del C เท่ากับ rho สี่ พาย r กำลังสอง C del R เล็ก และ del R ใหญ่เท่ากับ del R เล็กส่วนสี่ พาย r กำลังสอง K ค่ะ ซึ่งสมการทั้งสองนั้นเกิดจากวิธีการทางฟิสิกส์ค่ะ จาก conservation of energy สมการที่ สาม เป็นสมการที่ความร้อนขึ้นอยู่กับรัศมีของไข่ ส่วนสมการที่ สี่ เป็นสมการที่ความร้อนขึ้นกับเวลาค่ะ โดยที่สมการที่ ห้า เกิดจากการจัดรูปของสมการที่ สาม และ del R มีค่าเข้าใกล้ศูนย์ค่ะ ส่วนสมการที่ หก เกิดจากสมการที่ สี่ โดยที่สมการที่ หก เกิดจากการจัดรูปของสมการที่ สี่ โดย del T มีค่าเข้าใกล้ศูนย์ค่ะ และจากสมการที่ เจ็ด เกิดจากสมการที่ ห้า เท่ากับสมการที่ หก ค่ะ โดยที่ tau ศูนย์เท่ากับ c rho a กำลังสองส่วน k ค่ะ ต่อมาการแก้ the diffusion equation สมการที่ แปด เกิดจากการแปลงสมการความร้อน หรือสมการที่ เจ็ด ไปเป็นสมการคลื่น ซึ่งได้เป็นสมการที่ แปด จากสมการที่ สิบ เกิดจากการแทนสมการที่ แปด ด้วย r เท่ากับ ศูนย์ จากนั้นเราจะได้สมการที่ เก้า ซึ่งหากนำไปแทนในสมการที่ แปด เราจะได้สมการที่ สิบ ค่ะ และจากสมการที่ สิบ ไปเป็นสมการที่ สิบเอ็ด เกิดจากการใช้วิธีการทางคณิตศาสตร์ มาช่วยในการคำนวณ โดยใช้สองเรื่องคือ อนุกรมฟูเรีย เนื่องจากมีการเปลี่ยนแปลงสมการความร้อนไปเป็นสมการคลื่น และเราจะเห็นได้ว่าจากสมการที่ สิบเอ็ด ตัวแปร t ขึ้นกับตัวแปร r เล็กและตัวแปร t เล็ก จึงใช้ separate variable ที่อยู่ในเรื่อง partial diffusion equation มาใช้ด้วยค่ะ และสมการที่ สิบสอง เอ ถึง สิบสอง ซี สามารถอธิบายสมการที่ สิบเอ็ด ได้ว่า อุณหภูมิที่ r น้อยกว่า a t เท่ากับ ศูนย์ จะเท่ากับ T egg ค่ะ ส่วนอุณหภูมิที่ r เท่ากับ a t เท่ากับ ศูนย์ จะเท่ากับ T water ค่ะ สุดท้าย อุณหภูมิที่ r เท่ากับ r t เท่ากับ infinity จะเท่ากับ T น้ำเช่นกันค่ะ
ต่อไปเป็นการ applying the solution นะครับ เริ่มต้นจากสมการที่ สิบสาม ซึ่งสมการที่ สิบสาม คือการแปลงจากสมการที่ สิบเอ็ด นะครับ โดยการแทน n เท่ากับ หนึ่ง ครับ ต่อไปเราจะพูดถึงสมการที่ สิบสี่ นะครับ แต่ก่อนอื่นเราจะมาดูกันก่อนว่า เขาได้บอกอะไรกับเรานะครับ อันดับแรกเลย เราได้พิจารณาว่าไข่จะสุกได้ก็ต่อเมื่อไข่แดงและไข่ขาวเนี่ยแบ่งสัดส่วนกันที่อุณหภูมิ T yolk นะครับ ซึ่งโยกเนี่ยคิดเป็น สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ของไข่ ดังนั้นเนี่ยไข่ขาวจะเป็น หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมครับ แต่ว่าสุดท้ายแล้ว T yolk จะเท่ากับ T วงเล็บเปิด ศูนย์จุดหกเก้า A T cook วงเล็บปิด ซึ่งเป็น ศูนย์จุดหกเก้า แทนที่จะเป็น ศูนย์จุดหกเจ็ด นั่นก็เพราะว่าเราได้ใช้ตัวแปร A ก็คือการรวมเข้าไปด้วยกับเปลือกไข่นะครับ อีก ศูนย์จุดศูนย์สอง หรือว่า สองเปอร์เซ็นต์นะครับ ดังนั้นเนี่ยจึงออกมาเป็น ศูนย์จุดหกเก้า A ครับ ครับ ต่อไปจะเป็นการหาที่มาของสูตรที่เราจะใช้หานะครับ ซึ่งเริ่มต้นที่บรรทัดแรกนะครับ เราจะเห็นว่า e นั้นมีกำลังเป็นลบนะครับ ทำให้บรรทัดต่อไปเนี่ยจะทำให้เราปัด e ลงมาเป็น หนึ่ง ส่วน e ต่อไปเป็นบรรทัดที่ สาม นะครับ เราก็จะย้ายข้าง เราจะนำ e เนี่ยจากที่เป็นส่วนย้ายมาด้านซ้ายนะครับ ได้เอาตัวที่อยู่ด้านซ้ายเนี่ยย้ายไปอยู่ทางด้านขวาแทน จากนั้นนะครับเราจะเห็นว่าวงเล็บสุดท้ายเนี่ยสามารถหาค่าได้นะครับ ซึ่งค่าที่ได้ก็คือ ศูนย์จุดเจ็ดหก ต่อไปนะครับเราก็จะ take log ฐาน e หรือว่า ln นะครับ เพื่อที่เราจะหา t cook นะครับ เพราะว่าตอนนี้ t cook เนี่ยเป็นกำลังอยู่ ดังนั้นพอเรา take log ไปแล้ว เรามาดูที่บรรทัดแรกนะครับ พอ take log ไปแล้ว เราก็จะสามารถปัดกำลังลงมาข้างหน้า log ฐาน e ได้นะครับ แล้วจากนั้นเนี่ยเราจะสามารถตัด log ฐาน e ของตัวข้างหน้าได้เลย จากนั้นเราก็จะได้สมการตามบรรทัดที่สองนะครับ ต่อไปนะครับเราก็จะแทน torque ศูนย์ให้อยู่ในรูปของ c rho a กำลังสองส่วน k นะครับ จากสมการที่เจ็ดนะครับ แล้วก็สุดท้ายเราก็จะได้ดังบรรทัดสุดท้ายครับ ต่อไปเราจะหามวลของไข่นะครับ ซึ่งมวลของไข่คือ m นะครับ m เท่ากับ rho v นะครับ จากนั้นเราก็จะแทน m เท่ากับ rho v เข้าไป ซึ่งในสมการเรามี rho อยู่แล้วนะครับ ดังนั้นเนี่ยเราจะทำการดึง rho v ออกมา พอเราดึง rho v ออกมาจากสมการนะครับ เราจะได้เป็น rho v กำลังสองส่วนสาม และ rho ที่เหลือก็จะเป็น rho กำลังหนึ่งส่วนสาม แล้วก็หลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมส่วนถึงเป็น v กำลังสองนะครับ เพราะว่าสมการข้างต้นเนี่ยจะไม่มี v ดังนั้นพอเราดึงตัวแปร v ออกมาแล้ว เราต้องคูณเข้าไปด้วยนะครับ จึงทำให้เกิดเป็น v กำลังสองนะครับ จากนั้นนะครับเราก็จะทำการเปลี่ยนให้ rho v เนี่ยเป็น m นะครับ เราก็จะได้ตามสมการข้างล่างเลยจะเป็น m กำลังสองส่วนสามนะครับ ต่อไปนะครับ เราก็จะเห็นว่าเราเนี่ยให้ a เท่ากับ r นะครับ จากสมการนี้เราก็จะสามารถตัด a กำลังสองแล้วก็ r กำลังสองได้ จากนั้นเราก็จะให้ค่าคงที่อื่นๆที่ไม่ใช่ m กำลังสองส่วนสามนะครับ เป็นแลมด้านะครับ สุดท้ายแล้วเนี่ยเราก็จะได้สมการตามภาพที่บรรทัดสุดท้ายเลยนะครับ ก็คือ t cook เท่ากับแลมด้าคูณ m กำลังสองส่วนสาม log e คูณ ศูนย์จุดเจ็ดหก วงเล็บ t egg ลบ t water ส่วน t yolk ลบ t water ครับ
จากสมการนี้เราจะนำไปทำการทดลองหาระยะเวลาในการต้มไข่ โดยการทดลองจะแบ่งเป็นครั้งตามขนาดของไข่ก็คือ ขนาดเล็ก ขนาดกลาง และขนาดใหญ่นะคะ โดยขนาดเล็กจะมีมวล ห้าสิบเก้า กรัม ขนาดกลาง หกสิบเก้า กรัม และขนาดใหญ่ เจ็ดสิบห้า กรัม โดยที่แต่ละขนาดเราจะกำหนดให้ T egg T water และ T yolk เท่ากับ สามสิบสี่จุดห้า องศาเซลเซียส เก้าสิบเจ็ด องศาเซลเซียส และ แปดสิบ องศาเซลเซียส ตามลำดับ คงที่เท่ากันหมด เมื่อเรานำตัวแปรทั้งหมดไปแทนในสมการของเรา ก็จะได้ผลตามตาราง ผลการทดลองสรุปได้ว่า ไข่ขนาดเล็กใช้เวลาต้มประมาณ เจ็ด นาที สิบสาม วินาที ไข่ขนาดกลางใช้เวลาต้มประมาณ เจ็ด นาที สี่สิบเจ็ด วินาที และไข่ขนาดใหญ่ใช้เวลาต้มประมาณ แปด นาที สิบสี่ วินาที เพราะฉะนั้นขนาดของไข่มีผลต่อระยะเวลาในการต้มไข่ ซึ่งจะเห็นได้ว่าไข่ทั้งสามมีขนาดต่างกันทั้งสามฟอง และระยะเวลาในการต้มไข่ก็จะแตกต่างกันไปด้วย ขั้นตอนในการทำ ตั้งหม้อใส่น้ำลงไป ต้มให้เดือดโดยใช้ที่วัดอุณหภูมิวัดให้ได้ เก้าสิบเจ็ด องศาเซลเซียส ดังรูป จากนั้นเราจะนำไข่ลงไปต้มในหม้อที่มีน้ำเดือด เก้าสิบเจ็ด องศา โดยเราจะใช้นาฬิกาจับเวลาในการต้มไข่ โดยเวลาที่จับนั้นจะมีความแตกต่างกันไปตามขนาดแล้วก็น้ำหนักของไข่ เมื่อครบตามเวลาที่กำหนด ก็จะได้ไข่ต้มที่มีไข่แดงตามภาพเลยนะคะ